การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นะคะต้องจับตาไปที่การพิจารณาร่างพรบสวนป่าค่ะว่าจะมีการถอดถอนรายชื่อไม้ยางพาราออกจากพรบฉบับนี้หรือไม่นะคะตามกระแสเรียกร้องของภาคประชาชนค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชวันนี้มีวาระสำคัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสวนป่าที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วโดยก่อนหน้านี้แนวร่วมกู้ชีพชาวสวนยางได้เข้ายื่นหนังสือต่อประธานสนชพรเพชรวิชิตชลชัยเพื่อถอนรายชื่อไม้ยางพาราออกจากบัญชีต้นไม้ในพรบฉบับนี้แนวร่วมกู้ชีพชาวสวนยางให้เหตุผลว่าร่างพรบสวนป่าถูกเขียนขึ้นมาโดยไม่ขอความเห็นจากประชาชนและถ้าหากร่างพรบถูกตีตราเป็นกฎหมายจริงจะเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐแสวงหาผลประโยชน์จากเกษตรกรชาวสวนยางและยังซ้ำเติมวิกฤตความเดือดร้อนจากราคายางตกต่ำนอกจากนี้ยังไม่ทำให้เกิดการส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจในการปลูกป่าและปลูกต้นไม้ของประชาชนซึ่งเคยมีบทเรียนความล้มเหลวในการประกาศใช้มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กระแสเรียกร้องให้มีการตัดไม้ยางพาราออกจากพรบฉบับนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อำนวยปฏิเสที่ระบุว่าสนชควรถอดไม้ยางพาราออกจากพรบสวนป่าแล้วมาบรรจุในร่างพรบสภาการยางที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสนชแทนโดยเชื่อว่าจะอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรขายไม้ยางได้มากขึ้น